แหม อิ่มซะจนไปไม่เป็นเลยนะ มันคือยุงลายครับทุกคน ตัวมันจะเป็นสีดำ แล้วก็มีเส้นคาดสีขาว จึงเกิดเป็นลายตามตัว เนี่ยมันกินเลือดจนอิ่มมาก สังเกตดูที่ท้องมันสิครับ ป่อง แล้วก็มีสีแดง ทะลุเข้าไปเลยเห็นเลือดเลย อิ่มจนไปไม่เป็น ขนาดถ่ายคลิปยังยอมให้ถ่ายดีๆ ลองสังเกตดูครับ ขณะนี้ปากมันไม่ได้ดูดเลือดนะครับ มันมาพักเฉยๆ เพราะว่ามันไปไม่เป็นแล้วมันอิ่มมาก ตอนแรกก็สงสัยครับว่าทำไมมันบินมาจับอยู่ที่ขาผม แล้วทำไมมันยังไม่บินไปอีก ขนาดไล่ไล่ไปมันก็ยังบินวนกลับมาจับอีก ก็เลยลองเอากล้องถ่ายคลิปดู โอ้โห ท้องป่องเชียว นี่ขนาดโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆนะครับ มันยังไม่ยอมไปเลย คือแบบหน้ามึนมาก ดูสิครับเพื่อนๆ มึนจริงๆ ก่อนที่มันจะดูดเลือดผมอีก ผมไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ